ไม่เคยบอกใคร โรมาโนเผยบรูโน่ปัดข้อเสนอเงินก้อนโตจากซาอุ บรูโน่ เฟอร์นันเดส มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตจากสโมสรในซาอุดิอาระเบีย เพราะอยากอยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไป โดยเรื่องนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังออกมาเปิดเผยว่า มิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ปี ปฏิเสธข้อเสนอมากกว่า สอง ครั้งจากซาอุเมื่อเดือนที่แล้ว และตอนนี้เขาถูกคาดหมายว่าจะเป็นกัปตันทีมปีศาจแดงคนใหม่ มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสจะสามารถก้าวมาเป็นกัปตันคนใหม่ของสโมสรแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งออกมายืนยันว่าถูกเอริกเทนฮากยึดปลอกแขนคืนบ่อนรับพนันกฎหมายในประเทศอังกฤษได้หันราคายกบรูโน่เป็นเต็งหนึ่งที่จะรับบทกัปตันคนใหม่ โดยมีคาเซมิโร่และมาคัสแรดฟอร์ดตามมาเป็นอันดับ สอง และ สาม ตามลำดับ แมนยูไนเต็ดจะลงเตะเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นนัดต่อไป เจอกับโอลิมปิกลียงที่ประเทศสกอตแลนด์ในคืนวันพุธนี้ก่อนบินไปทัวร์ที่สหรัฐอเมริกา ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ